อยากได้พื้นที่สนามเด็กเล่นกว้างขวางแบบนี้ไหม แถมยังเดินทางเข้าเมืองสะดวกสุดๆ ที่โครงการการกนกเช้าหนึ่งหนองพึ่งอำเภอสารภี บ้านทาวน์เฮาส์สามห้องนอนสองห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร พื้นที่ดิน ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสิบ ตารางวา พื้นที่จอดรถกว้าง ประตูเป็นบานเลื่อนสะดวกสุดๆ พื้นที่นั่งเล่นมีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งให้บางส่วน โซฟา ม่านกันแดด พร้อมเครื่องปรับอากาศ และยังมีโต๊ะรับประทานอาหารให้พร้อมครบชุด ในส่วนของห้องน้ำแขกหนึ่งแบ่งโซนให้เปลี่ยนอย่างชัดเจน พื้นที่ทำอาหารแบ่งโซนกั้นอย่างชัดเจน มาพร้อมกับซิงค์ล้างจาน ตู้เย็น ชั้นวางของ ในส่วนของอีกด้านมาพร้อมกับเตาไฟฟ้า ฮูดดูดควัน ซิงค์ล้างจานและเครื่องซักผ้า ห้องนอนหนึ่งกว้างขวางสามารถปรับเปลี่ยนได้แบบตามใจ ห้องนอนสองมาพร้อมเตียงขนาดใหญ่ตู้เสื้อผ้าทีวีและเครื่องปรับอากาศ ห้องน้ำสองกว้างเพดานสูง แบ่งโซนให้เปลี่ยนชัดเจน นอนสามโปร่งโล่งสบาย แถมมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ จุใจสายแฟชั่น พร้อมเครื่องปรับอากาศให้ในตัว และระเบียงชมวิวอย่างกว้างขวาง พื้นที่สีเขียวกว้างขวางสนามเด็กเล่นที่โดนใจ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของครอบครัว